ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าผาชันๆเรียบๆนะ ทางธรณีทั่วไปอ่ะถ้าเป็นหินชนิดอื่นอาจจะเกิดรอยเลื่อนในแนวดิ่ง vertical fault เกิดจากกลไกทางด้านทางกลศาสตร์แต่กรณีของหินปูนเนี่ยบางทีไอ้ส่วนนี้มันมีถ้ำอยู่ข้างล่างมันก็ค่อยๆยุบตัวลง นะ อย่างนี้ ซึ่งบางบางแห่งเนี่ยเราจะเจอ flowstone มาเชื่อมตรงนี้ สิ่งที่เราจะเห็นคือจะมีพวกต้นบอนและต้นโหราเนี่ยขึ้นซึ่งพืชชนิดนี้มันต้องการน้ำเยอะ ปกติจะอยู่ในที่ชื้นแฉะนะตามร่องน้ำอะไรต่างๆหรือพืชที่แอ่งน้ำแต่ถ้าเรามาเจอบนเทือกเขาหินปูนที่ความชันต่างๆเนี่ยจะบอกได้ว่าพื้นที่นี้ต้องมีถ้ำและเพราะว่ามันจะมีน้ำมาหล่อเลี้ยงมันจากรอยแตกนะครับที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือตรงนี้จะถือว่าเป็นรอยเว้าผนังถ้ำได้อันหนึ่งเป็น Cave Notch อันหนึ่งแต่พื้นที่มันเอียงไปแล้วนะถ้าต้นฉบับจริงๆมันน่าจะอยู่ในแนวนอนอย่างนี้แต่เนื่องจากมันมีความซับซ้อนมากมันเลยเอียงตรงนี้อาจจะยุบไปนะครับ นี่คือร่องรอยว่าระดับน้ำถ้าได้ดีมาถ่ายถ่ายภาพในแนวนี้ด้วย